พี่น้องที่ได้ นะครับผ้าไตรกองผ้าป่าเชิญ เอาไปไว้ที่เดิมนะครับ นะไปไว้ที่เดิมได้เลย ครบ3 รอบแล้ว นะครับส่วนพี่น้องที่นำกองผ้าป่าที่ไม่ได้ไปร่วมขบวนแห่นะครับให้ท่าน ยกขึ้นมาบนศาลาได้เลยนะครับหลังจากพระคุณเจ้า ฉันภัตตาหารเสร็จนะครับก็จะได้ กล่าวคำถวาย ผ้าป่าถวายกฐิน นะครับถวายเครื่องอัฐบริวารขององค์กฐิน ฉะนั้น ท่านที่เอาผ้าป่า เอากฐินมานะครับท่านที่เป็นเจ้าภาพผ้าไตร นะครับหลังจาก กล่าวคำถวายเสร็จ ท่านก็จะต้องยกขึ้นไปประเคนพระคุณเจ้า ทุกคนนะครับท่านต้องมาเอาของท่านไปประเคนพระคุณเจ้าเอง นะครับ
ช่วงนี้พระคุณเจ้า
จักรยานนี่เขา ยกให้วัดเลยใช่ไหมเนี่ย
คณะกรรมการช่วยเก็บสำรับกับข้าวด้วยนะครับ อันใดที่ว่างมาช่วยเก็บสำรับกับข้าวครับเดี๋ยวจะต้องใช้สถานที่
เดี๋ยวช่วงนี้ ไฮไลท์อยู่ที่หวานทานนะโอ้โหวันนี้มาเป็นพ่วงเลยนะเป็นพ่วงเลย นะห้ามเอาร่มรองนะห้ามเอาร่มรอง นะเหยียบมือเหยียบเท้ากันได้แต่ห้ามเอาร่มรอง <laughs> นะเอาไปเป็นขวัญถุงนะก็เป็นสิริมงคลนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่งหวานเนาะให้กฐินให้ พี่น้องผู้สูงอายุขึ้นมาให้หมดก่อน เดี๋ยวไปหว่านทางด้านล่าง นะครับเดี๋ยวหว่านเดี๋ยว จะสะดุดผู้สูงอายุ นะครับ อ้าวพร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง อ้าวนับหนึ่ง พร้อมกันยัง เอาพร้อมกันหนึ่ง เอายังโอ้โห ทีมงานยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยแล้วขอบันทึกรูปก่อนขอ ภาพก่อน วันนี้ เจ๊ยุพินพันข้าวนะครับเป็นตัวแทนของร้านจำหน่ายพันข้าวทุกสาขาเป็นตัวแทนนะครับวันนี้ นะจัดการอย่างอลังการ นะครับเอาหวาน เร็วเร็ว เอาหวานให้ทั่วๆครับหวานให้ทั่วๆอย่าหวานไปจุกเดียว เดี๋ยวสีตังผู้เฒ่าเดี๋ยวสีตังผู้เฒ่า เอาหวานกระจายกระจาย หวานนี่ขวามือ หวานขวามือหวานช่วยกันช่วยกันครับโอ้ยกัน มาช่วยกัน โอ้ปีนี้ ยอดเยี่ยมเลยนะครับปีนี้ ใช้เวลาเตรียมการมาเดือนเศษๆนะครับกว่าจะพับ บรรจุภัณฑ์ ในเรื่องของตังเหรียญระหว่างทาง นะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ปีหน้าเจยุพินเขารับปากแล้วนะปีหน้าเจยุพินเขารับปากผมไว้แล้ว
ได้เยอะไหมได้เยอะไหม
ปีหน้าเขาขอให้ใหญ่ให้หนักให้มากกว่านี้เนาะ ปีนี้ครับทดสอบความพร้อมนะครับปีนี้ทดสอบความพร้อมปีหน้าบอกเอาจริง ปีหน้าเอาจริงปีนี้แค่ เซิร์ฟดูก่อน เอา รถพ่วงถวายวัดไม่ได้นะรถพ่วง
ได้มาเท่านี้
เอาเชิญมาข้างใน นะ เอาเข้าข้างในเลย กองกฐิน กองกฐินเอาเข้าข้างใน นะครับ เอา งานเข้าแล้วน้อง เอ๊ะผมจำได้ว่าวัดไหนว่าเด็กหายมาวัดใหม่เด็กหายเอ๊ะลูกใคร ลูกใครอ่ะ
กฐินบ้านวัดใหม่นะคะ 19 พฤศจิกายนค่ะ สนุกสนานค่ะ